มาขอโชคขอลาภปู่องค์ดำก็ขอให้ปู่องค์ดำให้โชคให้ลาภลูกหลานด้วยนะจ๊ะ
เรียกตัวเอง
เอฟ ซี อ่าทางประเทศจ้ะเราปู่องค์ดำอยู่จ้ะ
สาธุเอาเลขแม่
แล้วทำไงเราถึงจะได้
สวัสดีจ้ะ
ก็มาตาม
สวัสดีค่ะ
โอ้ปวด
เลขแม่
แม่
ขาปวดเข่าเนาะ
สถาพร
เมียหึงเหรอ
แม่นั่งสบายๆเลยจ้ะ
นั่งสบายสบายก่อนจ้ะ
ถึงให้เบอร์บ่ได้
ก็คือเลขแม่ได้แล้ว
มันมันคว่ำค่ะ
แต่ว่าเรามาตามเลขแม่สรุปเลขเลยนะ
ก็ถึงว่าให้เบอร์แล้วมันจะมีไอ้นี่ไหมมีไลน์ไหม
เป็นยังไงแม่งวดนี้ฝัน
อ่างวดนี้ก็ฝันเห็น ฝันเห็นปู่
ขอเบอร์เจ๊ดีกว่า
ก็
ให้พี่เขา
จ้ะก็คิดว่า
สุดสวย
ได้อีกแหละจ้ะงวดนี้
เอามาตัง
ฝันยังไงนะแม่
เมื่องวดที่แล้วก็
ให้สุดสวยสามร้อย
ฝันว่าไปทำบุญแล้วก็เดินไปก็ไปเจอปู่ ปู่ก็ยิ้มให้
ปูไหนปูหรือที่ฝัน
จ้ะ ปู่องค์ดำนี่แหละจ้ะ
ให้สุด
อืม
จ้ะ
สวยสามร้อย
ปู่ก็ยิ้มให้ว่าไปแม่จะไปทำบุญน่ะจ้ะ
อ๋อ
จ้ะ
ปูดำยิ้มให้
จ้ะ แล้วก็ นอนก็ฝัน
หน้าสุดสวยสามร้อย
คิดว่าได้นะงวดนี้นะจ้ะ
ค่าต้มไข่
แล้ว
นอนกับฝันดี
จ้ะ
ถ้าต้มแตกก็เหลือร้อยห้าสิบ
อันนี้เละหมดจ้ะ
ครับ วันนี้ได้มาที่ศาลปู่องค์ดำก็เลยได้มาทายที่นี่เลยอ่ะ
จ้ะศาลปู่ จ้ะจ้ะ
ตามมาที่นี่เลย
อ่า
นะ ได้เลือดเลย
ถ้าถ้าล่างขึ้นบนก็แปดเก้าเจ็ด
จุดธูปที่ไหนแม่
ที่ปู่องค์ดำนี่แหละจ้ะเมื่อ
เรียงเลย
แม่มา
วานมาแก้บนไง
โอ้
จ้ะ
มาแก้บนได้
มาแก้บนเมื่อวานปู่องค์ดำอ่ะได้ ได้ได้เลขเจ็ดขาขึ้นอ่ะหัวลงอ่ะนะคุณแล้วเลขหก
อืม
เลขแปด
อืม
จ้ะหรือจะตีเป็นเจ็ด
อืม
แหมลายมือสวยอาจารย์
หกแปดก็ได้ แปดเก้าเจ็ดก็ได้จ้ะ
ครับ
อืม
มันมีมันตีได้สองตัวจ้ะ
ครับแล้วเลขเก้าศูนย์สามมาจากไหนแม่นะ
อ่าไหว้
ยายมี
ยายมีที่บ้านเมื่อ
ที่บ้านอ๋อ
ก็ลุงส่งให้ช่างแล้วก็บอกให้
เช้าวันพระ
อ๋อ
จ้ะ
ช่างส่งให้พี่นะ
แล้วก็เทวดาน้อยก็ไหว้เมื่อเช้าจุดธูปได้ มีแต่เลขจุดธูปจ้ะ
จ้ะแล้วก็มีเก้าศูนย์สามแล้วก็จะมีเจ็ดห้าหนึ่ง
จ้ะ
คือเลขอะไรแม่เจ็ดห้าหนึ่งเนี่ย
เจ็ดห้าหนึ่งเลขเทวดาน้อยจ้ะจุดธูปเมื่อเช้า จ้ะ
อืม
เลขแม่สถาพรจะจะจุดธูปเอา
ทุกวันพระ
ทุกวันพระจ้ะ
อันนี้วันพระพอดีนะแม่นะ
จ้ะวันพระแรกของงวด
อืม
พองวดหลังก็จัดไหว้อยู่แต่ไม่ได้จุดธูปอีกจ้ะ
อันนี้ก็ถือว่าโค้งสุดท้ายเลยเลยเนาะ
จ้ะนี่แหละจ้ะอันนี้ตัวเดียวนี่แหละจ้ะตัวเดียว
ตัวเดียวเลยปล่อยแค่นี้
ตัวเดียวนี่แหละจ้ะ
แคปหน้าจอ เอฟ ซี ใครชอบเลขแม่สถาพร
ก็ตัดสองตัวด้วยก็หาซื้อลอตเตอรี่เลขหน้าเลขท้ายไว้ เผื่อมาตอนนั้นเทวดาน้อยให้เลขท้ายสามตัว เจ็ดสามเจ็ด จ้ะ
เจ็ดสามเจ็ด
จ้ะตอนนั้น
งวด งวดเมื่อกี้ป่ะแม่
งวดงวด สามสี่งวดมาแล้วแหละ
อ๋อ
ชอบจริงๆแม่ชอบ
ของ
งวด
ตัวไหนไหม
งวดก่อนที่ว่าเทวดาน้อยก็ให้อะไรเก้าหกศูนย์เนาะ
จ้ะ
มันก็ออกเก้าเก้าศูนย์
ออกเก้าศูนย์เก้าหกศูนย์แล้วก็งวดก่อนนู้นก็ให้หกสี่สี่ก็ออกสี่สี่หก
ครับ
จ้ะเทวดา
อืม
แต่งวดที่แล้ว
น้อย
งวดที่ผ่านมาล่ะแม่
หลุดไหมแม่งวดที่แล้วหลุดไหมผ่านเข้าไหมงวดที่แล้วงวดที่
จ้ะ งวดงวดที่แล้วเข้าเลขปู่องค์ดำไม่เล่นหน้าเก้า
อ๋อ
ก็เลยได้ทั้งเก้าหนึ่งเก้าเจ็ด
แสดงแม่ถูกอีก
อ๋อ
จ้ะก็ได้
ถูกกี่งวดแล้วแม่กี่งวดแล้วตอนนี้
ถูกอีก
งวดนี้เป็นงวดที่สี่สิบสองจ้ะ
สี่สิบสองแล้ว
งวดนี้งวดที่สี่สิบสองแม่แม่จะติดตามทุกงวดและจะจัดไหว้ทุกวันพระ
จ้ะ
อืม
จ้ะ อ่า ยูทูบ บางคนเขาก็บริจาคเงินมาคนละร้อยสองร้อยก็มารวมกันแล้วก็ซื้อของไหว้
ของไหว้ทุกวันพระ
อืม
ทุกวันพระจ้ะ
ครับนี้แล้วก็ไม่ชอบจริงๆตัวไหนนี่แม่ที่หลายตัว
เอาเสียงยัง
ชอบชอบแม่ว่าแม่ชอบเลขปู่องค์ดำ
เลขปูดำแปด
แปดเก้าเจ็ดนี่
ไม่เบิ่งหมอลำ
เก้าเจ็ดทั้งที่ออกไปแล้ว
แปดเก้าเจ็ด
หรือว่า
ไปนอนมา ไปนอนมันมาต้องมาแจ้งเลย
หรือว่าเจ็ดเก้าแปดก็ได้จ้ะ
บอก
เพราะว่าเก้าเจ็ดออกแล้วไง
เลข เก้าเจ็ดออกแล้วเหลือ
แล้วมากับใครเนี่ย
จ้ะ ก็เหลือแปดเก้า
เหลือ อย่าเหลือแปดเก้ากับแปดเจ็ด
ก็ จ้ะ แปดเก้าแปดเจ็ด
แม่ก็ชอบเนาะใครชอบ
เป็นอะไรทำไมถึงไปเร็ว
ไม่เหมือนกันก็แล้วแต่เนาะแม่เนาะ
อันนี้ก็หาซื้อลอตเตอรี่เลขหน้าเลขท้ายไว้
เดี๋ยวส่งให้เจ๊ด้วยนะ
เลขนั้นเลขไทยไว้เนาะ
อัน
ของเทวดาน้อยบ่แม่
ให้อาจารย์แล้ว
ส่งให้แล้ว
จ้ะของเทวดาน้อย
เจ็ดห้าหนึ่งเนาะ
ตอนวิดีโอแต่ตอนมันยัง
จ้ะจ้ะ
เจ็ด
ไม่
เทวดาน้อย
ห้าหนึ่ง
เคลื่อนมันดูไม่สวยแต่พอ
มักจะมาลอตเตอรี่ เลขท้ายสามตัว
พอเคลื่อนไหวแล้วจะสวย
จ้ะ ของยายมีก็มา สองตัว
ครับยายมีเคยมาเข้าฝันแม่ไหมวัน
เข้าฝันทุกงวดเลยจ้ะ
วันนี้มาอย่าง
มา มาแล้วจ้ะแกแกนั่งยิ้ม
ว่าง่ายนะ
จ้ะ
มานั่งยิ้มแล้วได้คุยกับแม่ไหม
จ้ะก็ ก็แม่ก็ถามแกว่าคุณยายเป็นยังไง บอกโอ้ยายจะมาให้ลูกหลานร่ำรวยแกว่าแกก็ยิ้มแค่พูดแค่นั้น
อืม
จ้ะ <laughs>
แล้วไม่ได้บอกเลขอะไรเลย
ไม่บอกจ้ะ
อืม
จ้ะถ้าขอเลขก็ตามเลขธูปแกบอก
อ๋อบอกตามเลขทูปเลขทูปก็คือ
อืม
จ้ะแกไม่ได้เรียนหนังสือ
อะไรแม่ แกก็บอกตามเลขทูป
จ้ะเลขยายมีก็นี่ไงจ้ะ
เก้า
เก้าศูนย์สาม
ครับเก้าศูนย์สามนะครับสี่นะครับอ่ะเลขใหญ่มีเก้าศูนย์สามนะ
จ้ะ จ้ะ
ใครชอบไปจัด
โอ้ยสงสารผลไม้ในรถ
หนูหนูว่า
<laughs>
ครับก็แม่
มีลาบกับเลข
เพราะว่าพี่ไม่ไม่เพิ่มลายหนูไม่ขึ้นลาย
อ่าเทวดาน้อยเลขยายมีเลขปู่องค์ดำจ้า
ก็ลอง เพิ่มเพื่อนดูดิ
ครับ
กดกด
จ้ะ
กดตรงเพิ่มเพื่อนแล้วใส่เบอร์ผม
สามตัวก็ตัดสองตัวด้วย
อืม
อืม
กลับไปกลับมาจ้ะ
กลับไปกลับมานะ
จ้ะถ้ามีตังก็ขึ้นหนึ่งลงหนึ่งไม่พลาดเลยถูกทุกงวด
อยู่ตรงไหน
จ้ะ กันไว้จ้ะ
ค่ะ สำหรับ
จ้ะห้าบาทจ้ะห้าบาทสิบบาทก็ได้
ของแม่เนาะ ค่ะ
ลองดู
ก็ถือว่า
ก็
นะแม่เนาะ
ถูกเนาะแม่เนาะ
ดีใจจ้ะก็ถือว่าถูกก็ไม่ขาดทุน
จ้ะ ค่ะ แนวทางของแม่เนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
แนวทางแม่ตาพร
แนวทางของแม่สถาพร
จ้ะ
โอ้แม่ได้กระเป๋าใหม่ก็ดูหน่อยสิ
เด้อนะคะ
จะได้กระเป๋าใหม่ด้วยนี่จะได้ใส่เงินล้าน
โอ้โหตอนนี้ไม่ใช่ธรรมดา
อ๋อ
คุณเจเอามาฝากราคาเป็นหมื่นเลย
นะครับ เจเจไหนนะแม่เนี่ย
เออสวยนะแม่เนาะ
เจ๊พัตราจ้ะ
โอ้เจ
จะ
เจ๊พัตรา
เจยี่สิบ
ยี่สิบเจ็ดล้าน
ยี่สิบเจ็ดล้าน
<laughs> คุณเจ
นี่กระเป๋านี้ก็ใส่เงิน
เดี๋ยวคนมา
จ้ะ
เป็นล้านมา
ลักพา
จ้ะ
แล้วนี่
ตัวเนี่ย
นั่นแหละก็ใส่เงินล้านมาแล้วอ่ะ
โอ้โหแม่
แต่คนมาลักพา
สวยเนาะแม่เนาะ
ยี่สิบเจ็ดล้าน
ตัว
แม่ยังใหม่อยู่เลยเนาะ
ยังไม่อยู่เลยจ้ะ
สวยค่ะสวย
สวยมากขอบคุณเจพัทราเลยโอ้โห
เป๋า อันละหมื่นกว่าบาทนะ
ต้องเอาไว้ในรถก็แล้วมั้งเนี่ย
อืม
ใครจะมีวาสนาได้ใส่สาธุ
เอาไว้นี่เดี๋ยว หาย
ก็ที่วันนี้
งวดนี้ก็ขอให้คุณเจรวยๆอีก
เวลา ไอ้นั่นจะได้เอามาซื้อได้
ร้อยล้านพันล้านเลยจ้ะ
เนาะได้กินอิ่มด้วยเนาะแม่เนาะ
อืม
จ้ามาทีก็อู้ซื้อข้าวซื้ออะไร
เวลาไม่เวลาไอ้นั่นจะได้ไว้ใส่ของนะคนชอบบอ
ซื้อ ลาบซื้อ กับข้าวกับ
ขนม
กว่า
ปลาไก่ย่างขนม
ข้าวต้ม
อะไรมาฝากลูกเยอะแยะเลย
ฮะ เดี๋ยวไว้หลังรถนะ
ฝากลูกหลานตลอดนะแม่นะ
จ้าสาธุ
อันนี้เอาไว้นี่
เจนี่ก็ใจดีมากนะเจ
ขอให้คุณเจ ใจดีค่ะนางฟ้ามาเกิด
เอาผูกไว้ดีๆ
ได้
จ้ะ
เอาไปเก็บผูกไว้ดีๆ
เขาเรียกว่าได้
มีช้อนด้วยไม่ใช่เหรอนะ
พบ
จ้ะ
คนรวยนะครับเดี๋ยวเด็กเป็นเศรษฐีเหมือนกันนะแม่นะ
จ้ะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็จะรวยตามคุณเจจ้ะ
อ๋อ
ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงมีโชคมีลาภงวดนี้จ้ะ
จ้ะ
สามตัวสองตัวหกตัวสาธุสาธุปู่องค์
สาธุ
จ้ะ
ดำจ้ะ
สาธุค่ะแม่
สาธุสาธุแม่จะเอากระเป๋านี้ไปทำอะไรนะไว้ใส่
เอาไว้ใส่เงินล้านสิคะ
เปลี่ยนแล้วแม่ใส่เลขก่อนนะแม่
เลขปู่องค์ดำเลขยายมี
ใส่ไป
ใส่แล้วนี่วัน
เทวดา
เอา
นี้เนี่ยใส่
น้อย
ใส่แล้วนะ
แล้วเนี่ย
นี่ใส่แล้วนี่
โอ้ได้ใส่ เลขด้วย
โอ้กระเป๋านี้อีกกระเป๋าถือ
มีอีกอันหนึงมี
อันเล็กอันใหญ่เอามาให้หมดเลย
อืมอันเล็กอันใหญ่สวยไหมแม่นะชอบ
มีอัน
เยอะแยะ
ไหมคะ
เล็กอันใหญ่อ๋อ
เลยจ้ะชอบค่ะ
ชอบเนาะ
มีแต่กระเป๋าซื้อมาจากต่างประเทศ
ดูทำไมมีเงินนี่
ใช่ค่ะ
เอามาฝากจ้ะ
<chuckles>
มีอยู่จ้ะสองบาท
อ่ะเอาเอาโชว์เลขอีกครั้งไหมก่อนจะจบแล้วนี่โอ้นี่
จ้านี่แหละนี่แหละ
เอาออกมาจากกระเป๋าเนาะแม่เมื่อกี้เนาะ
เอาออกจากกระเป๋าเลย
จะออกมาจากกระเป๋าจ้ะ
ออกจากกระเป๋าเงินล้านนะครับเงิน
กระเป๋าเงินล้านจ้ะ
พี่หิ้วนี่ พี่ไม่ชอบหิ้วพวกนั้น
อ่าสาธุสาธุแคปหน้าจอ
สา ธุสาธุ
ให้
สาธุ
เอฟซีแคปนะครับ
เขาหมด
สาธุค่ะ
แม่สถาพรไม่ใช่ธรรมดานะครับเป็นคนรวยไปแล้ว
เสียดายเพิ่งรู้จักอาจารย์
จ้ะ
ตอนมาอยู่แรกๆหลายใบของ
ครับนี่ตอนนี้
มา
อ่ะ
คุณยาย
รู้จักคุณเจก็มีแต่รวยมีแต่รวย
ขอบคุณ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
จ้ะ
ขอให้คุณเจพัตรารวยรวยร้อยล้านพันล้านจากนางฟ้า
สาธุค่ะ
ขอให้มีโชค
มาเกิด
สาธุค่
มีลาภนะแม่เนาะ
สาธุมีโชคมี
ะ
ค่ะรวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งๆขึ้นไปเนาะแม่
ลาภกับคุณเจ โอ้
โอ้ตอน
เนาะ
รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปจ้ะสาธุ
นี้ สาธุสาธุ
ขอให้เอฟ
สาธุ
ซี ทุกท่านรวยรวยด้วยจ้ะ
จ้ะ
จ้าโอ้สาธุสาธุ
สาธุ
ค่ะ
จ้าโอ้โอเคครับคุณแม่มากครับ
ใคร
ค่ะเมื่อกี้ก็แนวทางของแม่สถาพรนะคะมา ปล่อยให้ อ่า เอฟ ซี นะคะ แนวทางของแม่นะคะท่านผู้ชมที่ตำหนักของ ช่างจรวดนะคะ ค่ะรับชมเป็นเพียงแนวทางสี่สิบ สองงวดนะคะกับ แม่สถาพรนะคะที่ ได้ให้แนวทางนะคะกับทางช่อง YouTube นะคะมณี channel แล้วก็ เพจมณี channel นะคะแอดมินขอให้โชคดีเด้อนะคะรับชมเป็นเพียง แนวทางนะคะสำหรับ แนวทางที่แอดมินหามาให้กับกับท่านผู้ชมได้รับชมนะคะเนาะผิดถูกก็เป็นเรื่องธรรมดาปกติเด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะ ค่ะในคลิปนี้นะคะเดี๋ยวแอดมินนะคะก็ลาท่านผู้ชมไปก่อน นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ท่านผู้ชมโชคดีรวยๆกันทุกคนทุกท่าน นะคะขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามทาง แฟนเพจมณี channel แล้วก็ทาง YouTube มณี channel นะคะ ค่ะ แอดมินลาไปก่อนจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ